แล้วก็จะมี 4 สองตัว 5 สองตัว
นี่กรอบเนี้ย กรอบเนี้ย
หรือเราชอบ 1 แล้วก็เอา 1 ใส่หรือเปล่าแบบนี้นะ ตรงนี้เราชอบ 0 แล้วก็เอา 0 ใส่วะนะ ถ้าเลขมันย้อน 0 ก็สมมติเรายกตัวอย่างนะ อย่าไปเชื่อ ยกตัวอย่างสักตัวเนาะ สมมติเราชอบ 0 เนาะ สมมุตินะ สมมุติว่า แบบนี้ 4 กับ 5 แยกปั๊บ เราชอบ 0 แล้วก็เอา 0 ใส่ ถ้าไม่ชอบเราก็เอาเป็น 2 เป็น 3 เป็น 4 เป็น 5 ใส่ไป
เดี๋ยวเลขดังแล้วใส่ไปอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะ ถ้าจุดนี้คือที่ผมเขียนไว้นะ อาจารย์แม่จะถูกเลย ไม่ว่าจะเป็น 73 ตรง ตัวรอง 03 53 54 นี่มีแค่นี้ เลขล่างจะมีที่ผมเขียนให้ แต่ถ้าจะเป็น ถ้ายังยั้งว่าตัวเป็ดเลข 8 จะมาอีกรอบก็อยู่ตรงนี้ 38 88 78 หรือใครจะเอา 68 48 ต่อไปอีกก็ได้ ไล่ไปดู มีอยู่สองจุด แล้วผมว่าค่อนข้างจะแน่นอนด้วย ให้หวยออกเราจะมองดูตรงนี้ หวยอยู่ตรงนี้ละ อย่างเนี้ย นี่จะออก 78 หรือเปล่าเนาะ ฝันว่าจับปลาเหมือนกันนะ แต่นับตัวไม่ได้ เป็น 88 78 เนี่ยมุกเรา เรามีมุกให้ดู <laughs> เลข 9 หลัก 10 ปั๊บก็จะมีแค่นี้ละ เบื้องต้นเอาแบบง่ายๆ คือเบิ้ลหน้าไปเลย ไม่เบิ้ลกระหาบ เอาแบบนี้ไป นะ ไม่เบิ้ลกระหาบใส่ไปเลย เบื้องต้นใส่ 9 รูด ต่อไปก็ 191 595 797 อะไรก็ว่าไปนะ เอาสไตล์นี้ เอาเลขสไตล์ใส่ไปด้วย สไตล์กันออกไปด้วย แต่ผมเดาว่าเบิ้ลหน้าอยู่แล้ว นี่เบิ้ลหน้าเรามีอีกหลายตัวเนาะ นะครับ ก็ 955 1 15 อันนี้คือหลักหน่วยนะครับ พอตอนนี้เป็น 91 ใช่ไหมนี่ 91 แล้วเขาก็มา 85 ตัวนี้เป็นคู่ห่างเห็นไหม คู่ห่างคือเป็น 85 โอ้ เป็น 89 สิเนาะนี่เนาะ คู่ห่างคือ 89 89 ทีนี้ตัวตบเข้ามาในคือผมเดาว่าเป็น 7 ที่ผมเขียน 73 53 54 ก็อยู่ตรงนี้ละ แต่ตัวปูตัวจริงๆ เขาคือ 73 ล่างอ่ะ คือจะไปสอดคล้องกับตรงนี้ นั่นละนี่ 73 แต่ถ้าจะเล่นตัวเก่ามาตัวของเลขล่างคือเบื้องต้นสตาร์ทที่ 88 38 78 นี่ผมให้ดูมีข้อมูลนี่แหละคือแน่นที่สุด สุดท้ายก็ตรงนี้ 254 ก็มาจากตรงนี้แต่ไปเมืองนอกแล้ว นี่จะเหลืออะไรพวกถ้าเบิ้ลหน้าก็ 221 ได้ 441 ได้ ครับนี่แหละบริเวณนี้ละหวย ถ้าเกิดเข้า7เนี่ยถามว่าจะเป็น7อย่างอื่นได้ไหมได้นะอยู่นะจะเป็น75ก็ได้475ก็ได้เห็นไหมนี่ ยิ่งไล่ยิ่งเรามองเห็นนะ
ลุงบอกว่าชี้ตรงไหนออกตรงนั้น
0 4 5 9 9 5 4 5ตัวนี้งวดก่อนออก5อะไรนะ5757ใช่ไหมนี่757แต่เมื่อกี้พอเข้า4ปั๊บ544เนี่ย771มาจากไหนคือตรงนี้นะ
อืม
ความลับคืออยู่ตรงนี้ ถ้าหวยไม่ย้อนกลับนะคือเดินหน้าคือจะอยู่แถบนี้แน่นอน ถ้าไล่ หลักร้อยก็อยู่ตรงนี้แหละหลักหน่วยก็สอดสั้นๆแถวนี้ละ หลักหน่วยมัน อะไรนะ หลักหน่วย10774อันนี้10774มาตกตรงนี้2ตัวเห็นไหม ใครจะไปซื้อถ้าเลขตัวเก่ามา41ได้ไม่ได้เห็นไหม นี่แหละ บริเวณนี้มีโอกาสออกอีกจุดหนึ่งเพราะดูสังเกตดู757 544นะครับ ใครจะไปซื้อ221หรืออะไรก็ได้แถบนี้ได้หมดนะ หรือใครจะซื้อ441ก็ได้241ก็ได้ แต่ว่า254ไปเมืองนอกแล้ว
อืม
ไปเพื่อนบ้านแล้วนะครับนี่รายละเอียดจุดนี้มีโอกาสเป็นเลขบน ตัวนี้เลขล่าง แล้วมาดูช็อตสั้นอีกตัวหนึ่ง แจ้งให้แล้วก็ตามนั้นล่ะ ทีนี้ ก็นี่ใครจะแจ้งไปยังไงก็ช่างคือโซนแรก นะครับ ขายของด้วยนะ95 96 94 97แต่ทีนี้มันมีภาคซ้อนมาอีก ให้ดูดีๆนะเนี่ย เลขล่างจะมีแทรกอยู่ตรงนี้46เดี๋ยวนะดูสีก่อน461988เห็นไหม เริ่มจากตัวนี้เอา3งวดก่อนนี่ก็91แล้ว85ตัวนี้มา89เพราะว่าหลักหน่วยเขาจะไล่มาจากนี้3 4 1 5 9นะครับ นี่ที่ผมเดาว่า73คือตัวหนึ่งละเป็นเลขล่าง38 88 78ตรงนี้มีโอกาสเป็นออกเลขล่าง1จุดนะ ตรงนี้1จุด ผมว่านอกจากใครจะไล่หนีจากผมไปก็ได้นะให้ดูอีกรอบนะ หลักสิบเขาจะมา4 6 1 9 8 8 8 8ออกหลายทางนะ ถ้าดูหลักหน่วยก็จะมา3 4 1 5 9หลักหน่วยตกนี้ เขาจะออก8หรือเขาจะออก3นะครับ นี่แหละให้ดูตรงนี้ แต่ตัวรองพื้นเขาจะต้องมี88นะปกติ8นะ อาจจะเบิ้ล88ได้คือลดแค่แต้มเดียวเองออก89แล้วก็88ก่อนหน้านั้นออก91นะครับ ผมไล่ดูแล้วนี่จะเริ่มต่อจากนี้ไป91 89ต่อไปก็88 38 78 73ได้นี่ เลขล่างจะอยู่ตรงนี้นะนี่เลขล่าง จับเอาเลยเลขล่างอยู่ตรงนี้ นะครับเดี๋ยวความฝันเดี๋ยวค่อยว่ากันเนอะ นี่เรามาดูเลขบน มาตรงนี้ใกล้ๆหลักสิบ ของเลขบนกี่งวดแล้วนี่ดัง9มาก็จะมีแค่9ประมาณนี้แค่5ตัว นะแต่ถ้า6มาก็อยู่ประมาณนี้ ถ้า1มาซ้ำเหมือนเดิมก็อยู่ประมาณนี้ ไม่ว่าจะเป็นวันแม่1519
วันครู
วันครูวันครู วันแม่พูดออกวันแม่จริงๆละ อันนี้คือถ้า9มาหลักสิบคืออยู่ประมาณนี้ไม่เกินนี้ ตีออกจากกรอบสี่เหลี่ยมนะแต่ว่าผมกลัวเขาจะฉีกออกไปเนาะ1 2ตัวอันนี้เป็นเลข1กล่องก็เป็นเลข4ไป2 4 1หรือ1 4 1อะไรแบบนี้ จุดนี้ก็น่าสนนะไป
แล้วถุงอะลุงเนี่ยเป็น
ถุ
แปด
ง
แปดหรือสาม
นี่5อันนี้ถุงอ่ะแต่ตัวบีมเป็นเลข8นะเห็นไหม38กับ 58
เออ ที่เราเคยแปลมันเป็นเครื่องเขาเรียกว่า
หรือจะไปแบบนี้
ชุมชนอ่ะ
ไอ้อันนี้เป็น28หรือเปล่า58หรือเปล่าแบบนี้
อืม
นะครับแล้วก็เรามาดูแบบรูปตัวนี้เป็นโซนเลขบน
ครับ
ถ้าเกิดออก441ก็จบไปเนาะ
อ่า
เห็นไหม ถ้า141ก็ได้แบบนี้เห็นไหม นี่ดูรูปตัวนี้เรามาชี้อีกรอบหนึ่ง ซึ่งนั้นอยู่ในอาจารย์แม่เรามีนะแต่เพียงเราเพิ่ม1 1 4 1 4 4 1ตัวเก่ามา2ตัว
อืม
เข้าสูตรพอดีเพราะเขียน4 4อะไรเติม1อยู่ท้าย นี่ให้ข้อคิดอยู่ประมาณนี้
อ่า ตายเลขโบราณแล้วกัน
ไม่ว่าจะไปไหนเราต้องกลับมาดูรูปอะ ต้องดูรูปว่าเอ๊ะ5เขาจะมา5ไปคู่อะไร5คู่8ก็จบไปเนาะ หรือ5 5 8ก็ว่าไป แต่ถ้ามาดูรูปนี้นะครับ อันนี้2อันนี้1อันนี้4แบบนี้หรือ9แบบนี้9ถ้า9 9ไม่มาเราก็ตัดเป็น4ก็น่าจะ4 4 2 4 4 1หรือ1 2 4 1
อืม
หรือ141
อืม
ถ้ามา411ก็เป็นเลขโบราณเลขเก่ามาอีกรอบหนึ่งแต่ส่วนมากจะออก114กับ141นะ
ครับ อืม
ถ้าตีโจทย์ตัวนี้นะเอามันน่าจะมีความรู้แค่นี้นะวันนี้
ครับ
ของผมมันก็ไล่ไปของผมอ่ะ
อืม
แต่ตัวที่เช็คเอาตัวที่เราใช้ประจำ มา2 ปีก่อนนู่น3 ปีก่อนนั่นคืออยู่เซตนี้
อืม
ซึ่งออก2 ครั้งซ้อนเลยอ่ะ
แต่ก็คล้ายกันเนาะ
คล้ายกัน เพียงแต่ว่าหน้า9ตัวนี้จะเต็มหน่อยผมคิดไปเต็มเลยอ่ะเอาเต็มรอบตัว
อ๋อ
เอาตัวเลขอ้อมเลข6เลยอ่ะแต่ว่าตัวเต็งเขาจะเป็นเลข 9ถ้าตามกรอบ8
ครับ
หลักแสนนะตัวเต็งเขาจะเป็นเลข9
ตัวเด่น อืม
แต่ว่าอาจารย์แม่เราก็มีดีนะมีโอกาสถูกแล้ว
มีนะ
อย่าไปมองข้ามนะอาจารย์แม่เรา อาจารย์แม่ดูดีๆมีโอกาสถูก นะ
ตัวเข้มเนาะ
ถ้าออก25ก็จะตรงเกินไปหรือเปล่าวันนี้ผมก็นั่งคิดอยู่
ออกเลย
นี่ออกไปนี่เหรอ
อ่า
เลขละเมอผมมันนะ725แต่มาออก752ก็ไม่ว่ากันละ
อืม
แต่ถ้ามาออกตัวนี้เลขโบราณนะถ้ามาออก 41 41จะเป็นเลขโบราณ
ครับ
เลขโบราณนี่คือจะ141